สวัสดีค่ะ ช่องแม่จ๋าพาเพลินนะคะ วันนี้แค่จะพาไปเที่ยวแลนด์มาร์คใหม่ ใจกลางเมืองบางแสน ชื่อตลาดโทชินบางแสน เป็นเหมือนสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ จะรวมแหล่งพวกอาหารญี่ปุ่น แล้วก็พวกเครื่องดื่มขนมอะไรที่เป็นสไตล์ของญี่ปุ่นมารวมกันไว้ที่นี่นะคะ เช้านี้แคทมาเดินคนก็จะน้อย ถ้ามาช่วงเย็นเนี่ยคนจะเยอะมาก แล้วก็เป็นครั้งแรกที่แคทได้มาที่นี่ค่ะ อยู่ใกล้บ้านแต่ก็ว่ายังไม่มีโอกาสได้มา ตื่นตาตื่นใจกับทุกร้านมาก เนี่ยเรามาตอน 11:30 ร้านก็ยังไม่เปิดดีทุกร้านนะ ก็เลยเดินดูรอบๆให้หมดทุกซอยว่าจะเลือกกินอาหารอะไร แต่จริงๆแล้วเราลองท้องกันมาบ้างแล้วค่ะ ก็คิดว่าน่าจะหาร้านเครื่องดื่มนะ ร้านกาแฟไม่ค่อยมี แต่ที่นี่เขาบอกว่ามีขนมพวกไส้ชีสอะไรเงี้ย เป็นขนมคล้ายๆพวกยากิแพนเค้กอะไรเงี้ย แต่ว่าเราแวะถ่ายรูปแต่ละมุมของที่นี่ก่อนเนาะ คนก็เยอะ แต่ว่าทุกคนก็ถ่ายเสร็จแล้วก็เปลี่ยนกันถ่ายได้ค่ะ นี่แคทยังถ่ายไม่ครบทุกมุมนะ มันมีอีกเยอะมาก เผอิญแบบร้อนแล้วเราอ่ะหิวน้ำด้วย เพื่อนน่ารักที่ไปด้วยถ่ายให้ทุกมุม support กันดีมาก เชียร์ให้ถ่ายทุกซอยทุกมุมเลย ถ้าใครยังไม่เคยมาหรือว่าจะเดินทางมาพัทยาระยองเนี่ยมันเป็นทางผ่าน แวะมาได้นะคะ บางแสนโทชินค่ะ search GPS ดูค่ะมาง่าย และติดกับตลาดปลาที่บางแสนด้วย เราเดินตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ไปเที่ยวตลาดปลาต่อได้นะคะ อันนี้แคทเดินมาสั่งขนม
ของพี่เอาชีสมันม่วง
เนี่ยค่ะ มีทั้งหมด5ไส้ วันนี้แคทลองกินเป็นไส้ชีสมันม่วง ลูกค้าสั่งอันเดียวน้องเขาก็ทำให้นะ ขนมเนี้ยเราก็จะต้องรอประมาณ10 นาทีอะค่ะ ของอร่อยต้องรอหน่อยนะ ไม่ได้ถึงกับนานหรอก เราก็ไปเดินซื้ออะไรกินรอ เมื่อกี้แคทไปสั่งน้ำแล้ว น้องเขาก็อนุญาตให้เรานำขนมร้านอื่นไปนั่งกิน เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันตอนที่เขาทำเสร็จแล้วเนาะ อันนี้เพิ่งใส่แป้งไปรอบแรกรองพื้น อันนี้คือไส้ชีสมันม่วง แล้วเดี๋ยวก็จะเอาแป้งเค้กลงอีก กลิ่นของแป้งขนมหอมมาก ระหว่างที่ยืนรอเราก็ดูไส้ต่างๆ เห็นไหมคะหน้าตา พิมพ์ของขนมเน้นๆเนื้อๆเสร็จแล้ว โอ้ย สีสวยมาก น่ากินมากเลยทุกคน ที่ร้านนู้นแค่สั่งกาแฟดำไว้นะ แล้วก็เนี่ยเอาขนมไปกินคู่กัน แค่คิดว่ามันลงตัวมากเลย เดี๋ยวจะไป กินให้ดูว่าชีสมันจะยืด ยาวขนาดไหน ตอนนี้น้องก็แต่งขอบขนมให้เนาะ เรียบร้อยค่ะ ดูหน้าตาขนมน่าทานไหมทุกคน หอมกลิ่นแป้งมากแบบกลิ่นเดียวกับแพนเค้กเลยค่ะ เดี๋ยวแคทจะเดินไปที่ร้านกาแฟเนาะ ไม่ไกลกันเท่าไหร่นี่นะคะ ร้าน10 เยนค่ะ ชิ้นนี้89 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปที่ร้านกาแฟแล้วก็ไปนั่งกินกัน เอาเดิน ก็นี่เจอ ถึงร้านน้ำแล้วค่ะ เพื่อนนั่งอยู่ข้างใน เพื่อนเปิดประตูให้ ช่วยกัน support ทำมาหากินดีมาก นี่อวดขนมเพื่อนไป โอ้โห น่าทานไหมล่ะ มา เดี๋ยวเรามากินกันค่ะ ดูแก้วกาแฟก็ไม่ได้เรียกแก้วก็เรียกถังกาแฟ
มาแล้วค่ะ เดี๋ยวมากินขนมเมื่อกี้ที่แคทเดินไปเอา เขาเรียกร้าน10 เยนชีสเนาะแคทก็เลือกเป็นไส้ชีสมันม่วง น่าทานไหมขออนุญาตกินได้ไหม งานดีมาก ไส้ทะลักอะทุกคน แต่ตอนนี้มันร้อนน่ะ แต่แค่อยากจะแบบกินให้ทุกคนดูว่าชีสมันยืดไหมเนาะ แล้วนี่กาแฟเขาเรียกถังดีกว่านะ ไม่ใช่แก้วธรรมดานะทุกคนดู คั่วเข้มด้วยนะ กินแล้วนะ
มาเลย
เอาก่อนนะ ตอนนี้เพิ่งถึงขอบ ยังไม่ถูกชีสไง เหมือนแบบ
ลองกัดดูยืดนะ
รสชาติเดียวกันกับแพนเค้ก
กินเรียบร้อยจ้ะ
ไม่ใช่ส้มตำ กุมารทองข้างๆบอกว่ากินเรียบร้อยจัง กินขนมไงต้องเรียบร้อยถ้าส้มตำนะจกปลาร้าไม่ต้องเรียบร้อย กินขนมหวานแล้วต้องกินกับกาแฟดำเนาะ รสชาติเดียวกันกับแพนเค้กอะ แค่อยากรู้ว่าไส้ข้างในมันยืดไหมเดี๋ยวแคทขอ
ค่ะชาไทย50ค่ะ
กินขนมก็ต้องเรียบร้อยเนาะถ้าส้มตำไม่ต้องเรียบร้อยอะ เดี๋ยวเห็นคลิปส้มตำนะโอ้โหเมื่อวาน
วันนั้นไม่มีดังโงะ อันนี้กินหวานต่อไม่กินชาไม่กินหวาน
นี่ดูดิเหนียวเหนียวดูเหนียวดู ชีสยืด
เออนี่ไงมันต้องอย่างนี้พี่แคท
ชีสยื ด
นั่นแหละ
ยืดพอไหมเพื่อน
ว้า <laughs> กินเลยงับเขาให้ <laughs>
จริงอ่ะ อร่อยอ่ะเราอยากให้เหมียวชิม ตัวเองชิมนี้ชิม อร่อย อร่อย
อร่อยไหมตรงมันม่วงชีส ยืดอ๋อมันอยู่ตรงนี้นี่เองที่มันยืดโอ๊ยแต่ละแต่ละแต่ละ
แป้งนี้มันหอม
วันนี้แคทมีความสุขมากเลยค่ะ แคทต้องขอบคุณที่เพื่อนชวนมาวันนี้ และแคทก็ขอแบ่งปันความสุขนี้ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่รับชมนะคะ ช่องแม่จ๋าพาเพลิน ขอขอบคุณทุกการรับชม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe ให้กับ ช่องแม่จ๋าพาเพลินด้วยนะคะ ค่ะ ขอให้ทุกคน enjoy life มีความสุขกับสิ่งที่รักและงานที่ทำกัน นะคะ ส่งความสุขส่งกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ให้เรามองหาความสุขรอบๆตัวเรา ถ้าเราเห็นสิ่งเล็กๆเป็นความสุขได้ เราก็จะพบความสุขง่ายขึ้นค่ะ